สวัสดีครับโอ้กับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีวันนี้มาแปลกนิดนึงวันนี้มาตอนกลางวันนะวันนี้มีล้อมือ2เอาใจสาย6รูเลยทั้งหมด3ชุดนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละชุดเลยว่าจะมีล้ออะไรไหนบ้างแล้วก็ยางขนาดเท่าไหร่บ้างแล้วก็เป็นยี่ห้อไหนบ้างครับนี่ชุดแรกเลยนะ6รู139.7นะครับจุด7นะ6รูนะ 9.5 ด้านหน้า 10.5 ด้านหลังเป็นล้อมือ2นะครับทำสีให้ใหม่เดิมทีเป็นสีน้ำตาลอันนี้ทำเป็นสีดำหยอดแดงนะครับเนี่ยดำหยอดแดงนะทำสีใหม่ไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะคุณลูกค้านะเป็นมือ2นะครับคุณลูกค้านะมือ2นะครับเราชัดเจนนะที่ร้านเรานะถ้าเป็นมือ1บอกมือ1เป็นมือ2บอกมือ2นะครับล้อมือ2ยางมือ2แล้วก็ยางโคตรสวยด้วยครับเดี๋ยวมาดูครับเลนโซ่ D1 ST ขนาดยาง 255/50 R18 นะ 25/50 ปียางปีอะไรเอ่ย ปี22นะครับโอ้22ทั้ง4เส้นเลยครับแก้มโคตรสวยนะครับไม่มีบาดไม่มีตำเลยดอกยางก็สวยครับไม่มีกินข้างเลยนะเป็นไงหนึ่งสวยไหมเส้นที่1ดอกยางสวยไหมสวยครับเส้นที่2เป็นไง ได้นะเส้นที่3ครับ สวยนะทุกคนเส้นที่4เป็นไง โหได้เลยบอกเลย4เส้นเนี่ยโคตรสวยนะทั้งล้อทั้งยางเลย 14,000 บาทเท่านั้นครับนะฝากไว้ด้วยครับต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับถ้ามีเทิร์นราคาลงอีกเดี๋ยวเรามาต่ออีกหนึ่งชุดนะตอนนี้ก็เป็นล้อที่ E37 เดิมที่เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับเราไปซ่อมทำสีให้ใหม่นะลูกค้าเรียกร้องมาเยอะบอกว่าอยากได้ล้อสีขาวและยางอ้วนๆวันนี้จัดให้แล้วนะใครที่ติดตามเราอยู่อยากได้สีขาวมาแล้วนะจ๊ะ6รู139.7 นะเดิมทีสีน้ำตาลทำสีขาวให้ใหม่นะครับไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะวันนี้รัดยางให้เป็นซูแม็กนะ ด้านหน้าก็เท่ากันเลยกับด้านหลัง265 60 R18 ซูแม็กยางปีอะไรเอ่ยโอ้ปลายปี22ด้วยครับ4422นะ โอ้โหแก้มสวยทุกเส้นเลยนะครับนะด้านหน้า 9.5 นะล้อนะยางก็25 60 18ยางก็สวยเลยดูดินะโอ้โหทั้ง4เส้นก็สวยเลยเส้นที่2เป็นไง สวยนะเส้นที่3อ่ะ โอ้โหได้นะครับบอกเลยเส้นที่4เป็นไง อ้าวสวยนะครับบอกเลย4ผ่านเลยครับไม่มีซ่อม ล้อนะไม่มีซ่อมยางไม่มีแตกไม่มีกินข้างนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากชุดนี้นะเอาไปเพียง 16,000 บาทนะจ๊ะเหมือนได้ยางใหม่เลยนะเหมือนได้ล้อใหม่ยางใหม่เลยเพราะว่าเราทำสีให้แล้วนะ 16,000 บาทตจวจะส่งฟรีถ้ามีเทิร์นราคาลงอีกนะครับฝากไปด้วยครับ 16,000 เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งชุดครับนะใครที่สไตล์ก้านยกสายลุยชุดนี้เลยครับนะ6รู139.7 กว้าง 9 ทั้ง4ล้อครับออฟเซ็ต0นะปิ่มซุ้มนิดนึงนะครับเป็นล้อมือ2ไม่ซ่อมไม่ทำสีสีเดิมๆครับสีดำหยอดแดงครับวันนี้ สวยมากนะเดี๋ยวเรามาดูยางหน่อยสิยางอะไรเอ่ย BF นะครับ All Terrain BF นะขนาดยาง265 65 R18 แก้มขาวนะครับนี่เดี๋ยวดูซิ ด้านหน้าแก้มเป็นไงเส้นที่1สวยนะเส้นที่2แก้มยางสวยครับเส้นที่3แก้มยางก็สวยนะไม่มีเบียดเลยเส้นที่4แก้มยางก็สวยครับไม่มีเบียดนะครับแก้มยางนะดอกยางก็พอใช้งานครับนะดอกยางก็พอใช้งาน มีปี17 1คู่นะครับนี่คู่หน้าปี17นะครับคู่หน้าปี17นะคู่หลังปี16ครับแต่ดอกใกล้เคียงกันมากเลยนะเส้นที่1สวยนะเส้นที่2ก็แบบนี้เลยนะเส้นที่3ก็ได้อยู่นะครับนะเส้นที่4ก็ได้อยู่นะครับ17เดี๋ยวยางดูยางนี่ว่า17กี่เส้นนะนี่ปี17 1เส้น ปี17 2เส้น ปี17 3เส้นนะ ปี16 1เส้นนะมี16 1เส้น17 3เส้นนะถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็เอาไปถูกๆเลยชุดนี้นะเข้าไร่เข้าสวนหรือวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยสบายเลยนะ 16,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะโอ้โหถ้าซื้อใหม่ชุดนี้บอกเลยว่าแค่ยางก็ 40,000 อัพแล้วรวมล้ออีก 5-6 หมื่นนะ แต่วันนี้เอาไปเพียง 16,000 บาทนะครับฝากด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะจัดส่งให้ฟรีถ้ามีเทิร์นราคาลงอีกครับฝากด้วยครับเปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับโอเคเจอกันทุกคนวัยรุ่นวันนี้สวัสดีครับ